ตอนนี้รถจาก Alstom นะครับ หมายเลข สี่สามศูนย์สี่ สี่สองศูนย์สี่ นะครับ ที่ทำขบวนเก้าแปดหกมา ก็เครื่องดับนะครับ ตอนนี้กำลังทำการเติมน้ำนะครับ จากน้ำร้อนจัดอะ ระบบระบายความร้อนมีปัญหานะครับ เลยกำลังทำการเติมน้ำนะครับ เพื่อติดเครื่องได้ ยังวิ่งมาอยู่ดีๆเลยนะฮะ นี่ดับไปซะแล้ว สินค้ารอไปกับเก้าแปดห้า
รอเก้าแปดหกถึงมาหนึ่งสี่ช้าสองสองถึงมาหนึ่งสี่ช้าสองสอง ไม่ได้นั่นเลย